ก็มีแววว่าอาจจะโดนเล่นงานทั้งคู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับในประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันมั่วมากนะครับที่ฮือฮาหน่อยก็คือการไปดึงคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสพรรคก้าวไกลนะครับมานั่งเป็นที่ปรึกษาของทีมงานด้วยนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับเรื่องแรกไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์รุนแรงตะลุมบอลนะครับระหว่างเจ้อเจียงกับบุรีรัมย์กันหน่อยนะครับก็หลังจากที่สองของทีมเนี่ยออกมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาในโลกโซเชียลนั่นเองครับก็ถือว่ายังเป็นประเด็นที่ยังค้างคาใจของแฟนฟุตบอลอยู่ว่าใครผิดใครถูกกันแน่นะครับเรื่องนี้นะฮะซึ่งล่าสุดเองนะครับ เอ เอฟ พี นะครับสื่อต่างประเทศออกมารายงานว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เนี่ยได้เดินหน้าแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกเลยว่ายอมรับไม่ได้นะครับทาง AFC ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าภาพการตะลุมบอลเนี่ยมันกระจายออกไปทั่วโลกเลยนั่นเองนะฮะโดยล่าสุดนะครับมิสเตอร์วินเซอร์จอห์นนะครับเลขาธิการ AFC ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เราจะไม่ยอมรับเหตุการณ์พฤติกรรมรุนแรงใดๆที่คุกคามผู้เล่นหรือว่าทีมงานเรากำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ อย่างไรก็ตามทางมิสเตอร์วินเซอร์จอห์นเขาก็บอกว่าเราจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงโทษทางวินัยใดๆที่กำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นเรื่องที่คณะกรรมการจริยธรรมและสำนักเลขาธิการของคณะกรรมการมีหน้าที่พิจารณานะฮะ ก็มีแววว่าอาจจะโดนเล่นงานทั้งคู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับในประเด็นนี้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันมั่วมากนะครับมันวุ่นวายไปหมดแล้วครับแล้วก็จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าชนวนเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะครับแล้วก็โอ้โหแค่ในสนามก็ไม่จบนะครับแล้วก็ในห้องแต่งตัวก็มีวุ่นวายอะไรกันอีกนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่า AFC จะสอบสวนเรื่องนี้อย่างไรครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีพยานหลักฐานอะไรที่น่าจะเล่นงานเอาผิดได้ทั้งสองทีมนะครับคุณผู้ชมก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะไปดูความเคลื่อนไหวของการรับสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกันหน่อยนะครับก็ทยอยเปิดตัวกันมาหลายทีมแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับเป็นคุณพอลลีนงามพลิ้งนะครับที่ประกาศว่าขอลงชิงตำแหน่งอย่างแน่นอนก็ได้เปิดตัวทีมงานบริหารมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับที่ฮือฮาหน่อยก็คือการไปดึงคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสพรรคก้าวไกลนะครับมานั่งเป็นที่ปรึกษาของทีมงานด้วยนะฮะโดยรายชื่อที่เหลือเนี่ยผมอาจจะไม่ไล่เรียงทั้งหมดนะครับก็ขอหยิบยกเอาแค่ที่คุณคุ้นชื่อหน่อยละกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับก็มีทั้งโค้ชหนุ่ยนะครับเฉลิมวุฒิสง่าพลนะครับ ก็เคยทำงานในตำแหน่งของกุนซือทีมชาติไทยมาด้วยแล้วเหมือนกันนะครับรวมไปถึงน้าช่วยนะครับสมชายช่วยบุญชุมนะครับก็เป็นที่ปรึกษานะครับส่วนทางโค้ชหนุ่ยเนี่ยเป็นอุปนายกสมาคมนั่นเองนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆนี่ก็มีมาสเตอร์ทอนสรภูมินะครับก็เป็นนักปั้นมือทองในสายฟุตบอลนักเรียนนั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันดีนะฮะพี่หล่อเรด้าพี่ชัยคงศรีนี่ก็อดีตตำนานแข้งทีมชาติไทยแล้วก็อดีตดาราเอเชียด้วยนะครับก็มาเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณพอลลีนเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงทางคุณแชมป์จัดไปด้วยนะครับหรือว่าคุณพีรพลเอื้ออารียกูลนะครับแล้วก็รวมไปถึงพี่แมนโกศินทร์อัตโนรักษ์ด้วยนะครับก็เป็นสายสื่อมวลชนที่ก็มาร่วมทำงานกับทางคุณพอลลีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็อยู่ในชุดสภากรรมการนะครับก็ประมาณนี้สำหรับรายชื่อที่คุณคุณชื่อสำหรับผมนะคุณผู้ชมฮะโดยนโยบายหลักๆของทางคุณพอลลีนที่เปิดเผยมาบ้างแล้วนี่ก็มีเพิ่มมูลค่าฟุตบอลไทยนะครับเป้าหมายเงินหมุนเวียน สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะครับโดยเน้นเพิ่มรายได้และขยายฐานแฟนบอลในลีกล่าง ที สอง แล้วก็ ที สาม นะครับฟุตบอล สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่ตื่นตาตื่นใจขยายลิขสิทธิ์สู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับทำการค้าขายของที่ระลึกแบบออนไลน์วางรากฐานพัฒนาเยาวชนอย่างมีแบบแผนนะครับก็มีทุกรุ่นอายุนะครับ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับ สิบสามถึงสิบหก ปี แล้วก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี พัฒนาองค์ความรู้จากบุคลากรของไทยนะฮะเป้าหมายทีมชาติก็หนึ่งในสี่ของเอเชียให้ได้นะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ทุกระดับเยาวชนด้วยนะฮะการบริหารก็ตั้งอยู่บนความสุจริตและเป็นกลางต่อทุกสโมสรและประชาคมฟุตบอลนะครับอันนี้เป็นนโยบายคร่าวๆของทางคุณพอลลีนเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวหรือว่าให้ข่าวกับสื่ออีกทีหนึ่งว่านโยบายจะมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้หรือเปล่าแต่ว่านี่ก็เป็นการเปิดเผยเบื้องต้นนะครับในเรื่องของทั้งทีมงานบริหารและรวมไปถึง นโยบายต่างๆด้วยนะสำหรับคุณพอลลีนก็รอติดตามดูก็ถือว่าน่าติดตามมากๆสำหรับศึกชิงเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในเที่ยวนี้นะครับก็คึกคักตื่นตัวกว่าเดิมนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่ากำลังเปิดรับสมัครไปจนถึง เก้า ธันวาคมนั่นเองนะฮะก็รอติดตามดูแล้วกันอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ